ผิงไฟกันกัน <laughs> โอ้ อากาศมันเย็นเนาะ อันนี้เป็นฮีทเตอร์ เครื่องให้ความร้อนครับ เครื่องให้ความร้อน
ไม่ได้เอามันไปใส่ผมแค่ที่ ตัวฟองอ่ะ มันได้มันก็หมดมาก
ฮะ
บริยานแรงหนาวอ่ะ น้ำตาย <laughs> อุ่นหุ่มแล้ว มีแห้งแล้วก็เอาไปที่บัดเนี่ยบ่ได้ว่าแล้ว ว่าตีนอุ่น ไม่ขึ้นมันเย็น
เอาตีนออกกันนี่เอาเท้ากัน
ต้องปึกหาผ่าถ้าเดี๋ยวมันอุ่นด้วยนะร้อนร้อนด้วย
ดีดีมากดีมาก
หน้าหนาวผมว่าเข้าไปในห้องว่าเปิดทางข้าเดียวห้องว่า
เดี๋ยว ขอนั่งตรงนี้ดิอ่ะ ถือกล้องให้หน่อย ถือกล้องไว้ให้หน่อย ขอสักหน่อยอึ๊บอึ๊บ
มันท่าจริง เจ้าหันไปทางเจ้าอันด้วย
อันนี้มันเป็น มันก็โอเคนะ
โอ้ไอ้ฮ้อน
ร้อน
อ้าว
ใช้ได้นะนี่
โอเค
อันนั้นเป็นวิดีโออัดวิดีโอไว้
เตี้ย โอ้
เดี๋ยวเอาใหม่กัน
<laughs> ได้แล้วไปหลายแล้วอ่ะ
นี้กัน เดี๋ยวกันมานี่กัน
ลบไหมเตี้ย